ห้าโมงก็แต่ว่าตะเวนยังอันนี้อยู่ เอิด เอ้คานคานมาแล้วเอามามาหนึ่งฮึดเอาลุกขึ้น ตั้งไข่ตั้งไข่ อ่าตั้งไข่เด้อ หนึ่ง สอง เออ เออยังนี่ อ๋อ อ๋อโถ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมวันนี้ อ่าลูกติงไม่สี่แปดเด้นี่พี่น้องเนาะ อ่านี่แหละเลินขอบ งามพี่น้องเอ้ย อ่าเริ่มมาลงสีลงอย่างถ้าว่ามีเวลาเนาะเอากระดาษทรายมาขัดอีกจังหน่อย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ป้ารูแต่เว้นแย่ตะผากแย่ตาเนาะพี่น้องเอ้ยคิ้วก็เลยหย่อเนี่ยจังน้อยเนาะ อ่ะเปิดกล้องมากับพบพ่อกันอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง อ่าสาวฝนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าห่างเหินไปหนึ่งวันเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ช่วงค่อยค่ำลงแรง มาอัปเดตเบิ่งน้ำกัน อ่าพูดคุยน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะแล้วจากนี้แล้วก็มีหยังเพิ่มเติมมาพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่เสียงสีพูดละ พ่วงไปเฮือนทางน้องโมเนาะพี่น้องไปเบิ่งทางทีมงานพอตาสำหรับทาง อ่าต่อเติมเนาะอ่าว่ามีหยังเพิ่มเติมได้อ่าไปฮอดใส่กันเนาะพี่น้องพุ่นแหละก็ อ่าบ้านน้องโมนะพี่น้องเนาะเอาแต่ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเอ้ยเขามาหับมาชมเบิ่งน้ำกันทางนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังพ่วงอ่าไปทางบ้านน้องโมเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ คอยคำลงแรงพี่น้องตะเวนกั โอ้ฮ้อนๆอยู่อันนี้เนาะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสแน่จักหน่อย ฮ่าโอ้ เฮ็ดแล้วบานนี้ โอ้สบายดีพ่อตู้ ป้าโธ่เนาะ <laughs> เอาบ่ได้เข้ามามื้อหนึงเนาะหรือว่าสองมื้อแหละพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ผ่านแต่ว่า อ่าบ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้อัปเดตมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มื้อนี้เนาะเบิ่งนํกันความคืบหน้า อ่า อืมรู้สึกว่าฐานนี่สิ อ่าเตี้ยกว่าเฮือน อื่นอยู่นี่เนาะจักเส้นอันนี้บ่ ฮะ พอดีได้สับพี่น้อยเนาะพอดีงามแบบนี้นี่โอ้ย โอ้ยหากเห็นหน้าเห็นหนวดพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีช่างอันเอรถพี่น้องเอ้ย ว้า
แล้วก็พ่อกัน
วโพดแดะนี่เนาะ อ่ามื้อนั้นพ่อแต่ทางอันทางช่างแอร์มื้อน่ะเนาะ
โดย
มื้อนี้มาคุ้มเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าหากะมามื้อนี้บ่อ้าย
ที่บ้านนี่พุ่น
มาแต่ว่านนี่บ่ซะ
โดย
อ๋อแม่นบ่
วานซื่นมาแต่มันวานซื่น ก่อนหันเด้
เพราะ เฮาก็ขี่ผ่านไปซื่อแต่บ่ได้ลงมา
โดย
เพราะว่าบ่ามือแน่นั่นเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนาะฐานนี่เท่าไหร่อ่ะนี่น่ะความสูง
สูงหกสิบ
หกสิบเซนเนาะ
แม่น
พอดีงามเนาะ พอดีงามพอดีงาม แล้วก็ เพราะว่าทางนี้ก็สิได้สูงอีกเนี่ยเนาะ
ก็ทำกัน
ซ้ำกันบ่
โดยสองก้อนคือกันเด้ก่อนเป็นสองก้อน
เออหรือว่ามันเป็นน้ำตาเฮาบ่เดี๋ยวเบิ่งมันคือเบิ่งก็คืออยากต่ำๆ
ถ้าว่าต่ำก็สิลุดลงห้าหกเซนนี่แหละถ้า
เอ่อประมาณไข่ไก่ไข่เป็ดเนาะ
ลุดลงครับ เป็ดให้ไกล
ไข่เป็ดไข่ไก่มันสิบอกกะ เอาเนาะเทคานแล้วนี่พี่น้องเอ้ยพวก เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ อ่า เป็นไม่นี่ไม่นี่เนาะ ไม่แป้นพอดีบ่ไอ้
เอาดินแถวนั้นมาเนี่ย
เออ คันบ่พอนี่เด้อทางเฮือนบ่พัดนี่เด้อบ่เสียงบอกเพิ่นน่ะ
โดยโดย
มาจับย่อยซอยแล้วจังเอาเบิ่งคืนเพิ่น อืมเดี๋ยวเทนี่ก็แม่นจบเลยเด้อมื้อนี้เนาะ
แม่นถ้ามีแต่ถ้าเอาดินเข้ามาแล้วบาดนี้
โอ้เหลือแต่ดินได้เข้ามา
โดย
เนาะบัดนี้จบแล้วบัดนี้
ปัญหาแต่ว่าดินที่หาได้ไสบาด
ดินนี่ก็ยังยากอยู่เด้บัดนี้ไผ
จัก จักคนที่จกอยู่แถวใด
พอมีจกให้บ่แถวนี้เนาะ
ว่า
โอ
แม่เพิ่นยกอ้ยู่เวนนั่นเพิ่นเอาเข้านะคืออย่างนี้ข้าวเดียวนี่เพิ่นว่า
เนาะแต่ว่าเฮือนดังนี่ก็จะเอามามืออาทิตย์ที่แล้วบ่ตัวนี้เนาะดังนี่
เขาแล่นข้าวเดียวนี่ว่า คือสิอยู่ใกล้ๆแค่นี้
เออ อ่ะเดี๋ยวจังพัวพันถาเบิ่งเอาทั้งดินเขาก่อนนะฉบับนี้เนาะ
โดย
กันว่านั่นก็แต่ว่าต้องถามเบิ่งทั้ง สภาพเพื่อนชานเพิ่นก่อนพี่น้องทางเสาฝนเนาะเพราะว่าทั้ง อ่าจะมีงบทั้งหลายๆช่องมาเดี๋ยวบ่เชียงถามก่อนเพราะทางบ่เชียงนี่ยัง อ่ายังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีก็ว่าอยากให้เอาดินเข้ามาเลยโดดแหล้วเนาะ
แม่นจะได้
เอาเข้ามาเลยแบบว่าช่างเพิ่นก็สิได้เฮ็ดงานต่อเลยพี่น้องบ่ต้องรอ
สิไปรอ
อ่า
ดินรอหยังเนาะ
มันยังบ่ต้องรอดินรอหยังแล้วก็เอาดินเข้าแล้วก็แม่นมาเก็บคานเทิงก็แม่นจบเลยนะ จังว่ากันบัดนี้สุดเทิงหลังคานี่ อืม รู้สึกว่าคือว่าจะยาวเนาะหรือว่า <laughs> ยาวเลยพี่น้องเอ้ยสิบสองเมตรนี่เนาะ อ่าหรือว่าเป็นน้ำโล่งมันจังไดนี่แหละเนาะ เนาะเนาะค่อยคำเฮ็ดแล้วนี่แม่นพากันเลิกบ่อ้าย
โดยเลิกแล้วมันห้าโมงได้นี่
อ่าห้าโมงได้ได้เนาะ
โดย
ห้าโมงก็แต่ว่าตะเวนยังอันนี้อยู่ เอิด อ่าเนาะ ใครอยู่เสานี่เพิ่นใช้อัน เล็กใหญ่อยู่เนาะนี่
โดย
มันคือเล็กน้อยนี่ยันหักเด้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคือว่าน้อยเด้
อ่าขนาดสิบสอง
เอาบ่ได้ฮอดหน้าสิบห้าบ่
หนาสิบสองไหน
หน้าสิบสอง
โดย
เอ้าทางอีหล่าคือว่าหน้าสิบสามบ่แม่นบ่ซั่น
สามโมงมีสิบสอง
โอ้ยน้องว่าอยู่เดียวไปคือซ้ำกับกำแพงเนาะ น้อยๆนี่พี่น้อง
แต่ก่อนสิบสามนี่มันบ่มีเลยสิบสาม
เจ้าบ่อยากเฮ็ดเด้อเนาะ
โอ้โหอะไร
สิบสอง สิบห้าเนาะส่วนหลาย
สองกับสิบห้า
ดีแต่ว่าเด็กง่ายพี่น้อง สิบสองครึ่งนะคันสิเว้าก็เต็มที่กัน นิด
สิบสองแล้วต้นนั้นต้นปากมันคือน้อยอยู่สองครึ่ง
อืม เอาไว้
สิบสองสิบสามนะ สิปากมันแบบนี้นะ ถ้ามันบ่เรียบนี่นี่มัน
อืม
น่าสิฮอด
แบบแบบแบบมันมันเอียงเนาะ
แม่น
มันบ่ตรง โอ้ เนาะ เอาเดี๋ยวจังเขามาเบิ่งอีกพี่น้องเขาไปหาทาง อ่าเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะ ทางสองคน อืมในซ้ายเนาะบุกไปเรื่อยนึงอันนี้ อ่าเนาะอันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ทาง อ่า เพื่อนทางเวน้องมวยเนาะพี่น้องเนาะทางสสบุญบ้านนาเพิ่นโทร มายืมดินบล็อกนำเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะก้อนพี่น้องเอ้ยสามร้อยบ่หรือว่าเท่าใดเด้อ อ่า
สบายดี
เอาสบายดีเด้อ
โดย
ว้าว เป็นนี่ได้ตื่นมื้อนี้เนาะ
โดยตื่น
อ่าบ่ได้นอนมื้อนี้ <laughs> เออกระมุนน้อยบ่ซะผู้นี้กะ <laughs> ธันวาเนาะ
ธันวา
เอาธันวา เอาตั้งปูนนี่ยังยังอยู่เนาะ
โดยปูนปูนแดงยังหาสอบ
ปูนแดนเดือยังห้า แล้วก็
เขียวหนึ่ง
ปูนเขียวเนาะ นี่แหละพี่น้องยังเดืออยู่เนาะเดือเทคาน อ่าส่วนที่เดือนี่ก็เอาไว้เทคานตัดเทิงตัวนั้นเนาะ อ่าพอดีอยู่ดอกเนาะแล้วก็ทั้งเล็กทั้งลายังเบิดเลย อ่าดินบล็อกนี่เพิ่นเอามาคืนหรือบ่
โดยเพิ่นเอามาแล้ว
อ๋อ
เพิ่นยืมไปสองร้อยเพิ่นหากะมาส่งมื้อนี้
สองร้อยเนาะ เออเอาซะพี่น้อง
มาส่งคืนแล้ว
ซอยๆกันไปดึงกันไปแน่เนาะเพราะว่าเฮาดินบล็อกเขายังหลายอยู่ อืมคืนน่ะเนาะ เอาวันนี้มารอบนี้นี่เทคานนี่จบเลยได้บาทนี่เหลือแต่เอาดินได้เข่าเนาะ
โดยดินหาสวนแถวนี้บ่
อ่า <laughs> เออขุดบ่ขุดใช่แถวนี้บ่ <laughs> เอออันน่ะ เจ้าอันแบบคนเอาดินเข้าจังซี่นี่พอฮู้เบอร์โทรหยังเพิ่นอยู่บ่
บ่รู้นะทางสกุลก็บ่รู้
อืม อันเฮือนทางอันลุงนี่ที่ล่าสุดนี่ก็ เนาะ
โดยเพิ่นสิรู้อยู่เรือน
อืม ฉันนั่นก็ลองลองถามเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
ลองถามเบิ่งคันนั่นก็แต่ว่างบทางเอาดินเข้านี่ ยังบ่ทันมีแต่ว่าถามเพิ่นไว้เชิบๆเบิ่งก่อนก็ได้เด้อ
โดย โดย
อันทางช่องเวลาทางแล้วก็ทางสบุญเนี่ยเพิ่นว่านี่ได้ซะ
เพิ่นยังบ่ได้ว่าแนวใด
อื
ยังบ่มีหยัง
ม เอาคือว่ามาแจ้งก่อนหน้าแล้วบ่ได้มาแจ้งบ่เพิ่มตอนนาที
บ่มีแต่ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิตั้งเสาเทคานบัดแล้วเพิ่นว่าสิท่าสมทบแหละทางสกุลก็บ่รู้เลยบัดนี้เพิ่นสิว่าแนวใดต่อหั้นนะ
อ๋อโดย
แล้วเพิ่นก็บ่ได้แจ้งมา
สมทบก็หรือว่าเอาดินเข้านี่บ่หรือว่าจังใดเนาะ
โดยเพิ่นก็บ่ได้แจ้งมาหั้นนะ
ยังยังบ่ทันแจ้งเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็บ่เชิงจะเอาดินเข้านี่แหละพี่น้องเพราะว่า เอาดินเข้าแล้วช่างทางช่างเพิ่นก็สิได้มาเก็บงานก็สิได้จบเลยนะผมบ่อยากให้รอแน่นะถ้ามีงบมาแล้วถ้างบยังบ่ทันมาก็ถือว่า อ่า รอได้
โดย
อ่า เอาเดี๋ยวจังว่ากันซะเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าที่คานก็แล้วได้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังประสานงานเบิ่งทางดินเบิ่งเนาะคร่าวๆเบิ่งเด้อ
โดย
อ่า <laughs> เอาเนาะ อืม
มื้อนี้เพิ่นเทกันแล้วแล้วมื้อนี้
อืมเทแล้วแล้วมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นโจะแล้วบัดนี้พี่น้องรอเอาดินเข้า
อืมมื้ออื่นเพิ่นก็ไปบุกเรือนแม่น้องมวยต่ออีก
จังว่ากัน บุเฮือนทางแม่น้องมัวเนี่ยตัวนี้แห้งจังมาแกะแบบอยู่นี้เนาะ
โดย
อืม อืมๆ <laughs>
ตุกปะ
เออ อันทางสร้างเพิ่นส่วนหลายเพิ่นมากินข้าวอยู่พี่บ่ตัวนี้ก็เจ้าไปกินอยู่พุ่น
อันเจ้าคนก็เอาของกินให้เพิ่นทางพุ่นเพิ่นก็เอาให้คือกันแต่ว่า
อ๋อสมทบช่วยกัน
โดยสมทบช่วยกัน
อ่าทางเฮือนแม่น้องมวยเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
อืม <laughs> เฮ้ยบ่ได้ซื้อขนมมาซ้ำ เนาะสามีแต่ตามนั้นแหล้วเนาะอันน่ะเดี๋ยว
โดย
ประสานงานเบิ่งทางรถเจ้าของดินเด้อถามทางอ้ายเพิ่นนี่แหละเพิ่นชื่ออย่างนั้นนี่นะเฮาก็ลืมเลย
อัน รู้แต่ชื่ออันเพิ่นเอิ้นว่าอั่นพ่อหมีแม่หมีซี้นะ
อ๋อเอาเพิ่นตามนั้นก็ได้ซะเนาะ
โดย เอิ้น เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยถามชื่อเพิ่นจักเทื่อ
<laughs> โดยโดยอันนั้นไปอัน ถามเบิ่งประสานงานเบิ่งเด้อถึงเทื่อแบบงบมาก็มันสิได้ อ่าเอาดินเพิ่นเด้อเนาะถ้ามีเนาะ
โดย
อ่า เอาบ่ได้เข้ามาสองมื้อเด้อเนาะ
อ่า
อ่าเมื่อวานนี้ก็ผ่านอยู่แต่ว่าบ่ได้เข้ามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะป่ามื้อพี่น้องเบิ่งหน้างานนั่นแหละ
<laughs>
เออ เออเอาบ่เชียงบ่ได้ซื้อแนวฝากแนวต้อนมามีแต่สิเอาเงินไว้ให้ซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งทั้งสร้างทั้งหยังเฮานำนั่นแหละอ่า ป้าเด้อ
บ่ได้อยากนั่งอยากยืน
<laughs> เออ เอา
โดยขอบใจเด้อ
โดย <laughs> เอาเอาไว้ซื้อนมซื้อหยังให้ทางลูกให้หน่อยเด้อ อ่าทางน้องหยัง
น้องเอ็ดดี้
น้องเอ็ดดี้ อ่าซื้อนมซื้อหยังมาให้ลูกให้ได้กินเนาะ อืม ไปซะเนาะชาวเชียงลาก่อนเด้อซะเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยบ่าวเชียงขอบมกขอบใจหลายๆขออยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
โดยโดยอ่ะพุ่นแหละเนาะ อืม โอ้ยอ่ะพุ่นแหละเดี๋ยวจังว่ากันบัดนี้เนาะจบ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะพุ่นแหละมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ อ่าบอกทางอ้ายเพิ่นก่อน เบอร์นี่แก้ได้อ้ายเนาะ
โดยยืนแค่อีก
แก้ออก เดี๋ยวจังเอาดินเข้ากับจังว่ากันบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นสิคุยถามเบิ่ง
โดย
ว่าสิบ่พอมีอยู่บ่เนาะ
จังว่าเด้อ
อ่าเดือนห้าเดือนหกเลย
บ่ยังไปซื้อตาดมันมานี่
<laughs> จักหลังเท่าใดเดี๋ยวนี้ก็เนาะ อืม
แต่ที่สองแสน เก่าที่เนาะ
หลังละสองแสนเนาะเต็มที่ก็
ที่เราก็ยังยังใครอยู่หรือเขาก็สองแสนหายเอาอยู่แล้ว
อ่า โดย เนาะเอาอันไม่ได้ว่าเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปพุ่นก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าเพิ่นแล้วหลังจากอันก็เฮาได้เวียงงานตอนนี้เพิ่นแล้วจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
อ่าเฮาบ่ได้ซื้อน้ำมาฝากทางอ้ายเพิ่นซ้ำมีแต่ว่าอ่ะอ้ายอ่ะ อ่ามีแต่ว่าอัน
โดย
ซื้อน้ำซื้อในเด้อเด้อพร้อมทีมงานนำกันแหละทั้งผู้ตู้หั่นแหละ
โดยโดยโดย ขอบใจเลยนะ
<laughs> จังน้อยผู้ใดนี่เนาะต่อเฮือนเอื้อชาผู้ใดนี่เนาะ
โดยวันอันเก้าคำหรือวะ
เก้าคำบ่
โดย
เอ
มือสี่แล้วนี่อีกครับสี่มือ
อ สี่อีกสี่ห้ามื้อเนาะ
โดย
ย่อเฮือนทางเอ้ย
มือแปดคำที่ได้ไปเคิงพุ่นแล้ว
เอ่อเป็ดคำไปเคิงไปพุ่นเนาะเก้าคำแม่ย่อ
โดย
เฮือนเอ้ยอุตสา น้องจิมมี่จะมั่มคุกกี้ ตรงข้ามเฮือนอันนาทางน้องดิ่งๆเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นละ เอาเนาะเดี๋ยวสำนี้ก็แม่นจบเลยบัดนี้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปก็เด้อสายเด้อ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสบายดีเด้อ <laughs> เอาทางนี้นำเด้อ <laughs> เอาเนาะพี่น้องเอ้ย ตามนั้นได้บัดนี้ป้อมียังห้อยยังอันนี้ หอจกบ่นี่ ปาโท โปดแดะนี่เนาะ อ่าคันเข้าเมื่อทางบ้านมันเบิดดูได้นี่ <laughs> เอาเนาะเพิ่นเลยเพิ่นเอาไอ้มองขมิมขมิมอยู่ อ่าไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านน้องโม เอาเนาะเข้ามานี่คือว่าได้ยินเสียงห้องรถนี่แอ้วรถว่าซั่น โอ้ยพูดแดะนี่เนาะ อ่าคือหูเท่เด้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมาพบพ่อกับดินบล็อก ห้าร้อยก้อนเนาะพี่น้องเนาะที่ผู้เชียงได้สั่งอ่าเพิ่นก็มาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเอาไว้ก่อห้องน้ำกับห้องครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจะพอดีหรือว่าบ่พอก็จังคอยว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งแห่ทั้งทรายทั้งปูน อ่า เอาเอาเดี๋ยวท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้เชียงได้สั่ง อ่าท่อห้องน้ำ แล้วก็ทั้งอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสรุปยอดน้ำกันว่าเบิดเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปพี่น้องเอ้ย เอากลับมาทางนี้ก่อนบานนี้ซ้ายนี่ได้ อะดู เออ
จ้าเอ๋ มา
ฮะ
ไปยังบ่มา
ฮัลโหลใส่ อืมเอาขออนุญาตเข้ามาในพี่ก่อน
แม่ไปยังเพิ่นมา
โดยเอา
นอกคราวเดียววะ
ฮะ
เอาไปดีแล้วลูก
จะ
ไปดีจ้ะ
อาจารย์เอ
ไปดี
ไป วางได้ส่งนะฮะเด้อส่งรถนะฮะส่งเซ็กซี่ครับ เอาบ่เบิ่งน้ำไหน
โอ้ย
อ๋อกระดิกกระดิกแท้นี่เนาะ มามาออกมานั่งข้างนอกพี่มา เด้อ เออหน้าใสปิ้งปิ้งให้อาบน้ำมาบ่นี่ อืมนึกว่าน้องโมพี่น้องเอ้ยทางแม่ดวงเนาะ <laughs> มาเอาลานมือนี่พี่น้องเอ้ยทางน้องโมไปใช้นะไม่ตุ
ไปออกไปนอกของแม่นะ
อ๋อ ออกไปนอก
ไป สังเลย
เจ้า
สบายดีจ้ะลูก
เอออ่ะสบายดีสบายดีทุจ้า
จ้ะ
อ่า เริ่มได้เริ่มหู้แล้วพี่น้องเริ่มชักเลย
ไปคาดไปลูก
มาออกมานอกพี่มันฮ้อนออกมานั่งพี่เด้อ มามา เฮ้ เออคานคานมาแล้วเอามามาหนึ่งฮึดเอาลุกขึ้น ตั้งไข่ตั้งไข่ อ่าตั้งไข่เด้อ หนึ่ง สอง เออ โอ้โหยิ้มเปื่อยๆ อยากออกมาได้นี่เนาะ <laughs> เนาะ <laughs> เออ เอาเนาะเดี๋ยวจังมาพี่น้องเลย อ่าบ่เชียงคือมาอัปเดตเบิ่งงานก่อนบัดนี้เนาะงานอ๋อ โอ้ สายน้ำไหลเฮาพุ่งแตกจากจาก อืมเนาะคักกี่ดอกพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะนี่มาใส่ตัวนี้กับตัวเกียวนี่บ่เสียงซื้อมาให้เพิ่นแบบอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะเอาเชือกฟางอย่างมามัดมันสินั่นได้เนาะ ว้าวปลูกทานตะวันแล้วบัดนี้เนาะมันสิได้กินบัดนี้ อ่ากกกระโดน มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ เออยังนี่ อ๋อ อ๋อ พักแน่ดอกบาทนี่ ว้าทูพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เอาสายเข่าเด้อพี่น้องเอ้ยแป๊บหนึงบาดนี้เนาะพัก <laughs> โอ้ยเห็นช่างเตี้ยครับน้องน้องน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> หมดสภาพเลยอันนี้เนาะ เอาเอาพักเบรกแป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเอาเนาะพี่น้องขออนุญาตเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมา เยี่ยมมายามมาเด่นนำพี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคุมเนาะ อืม อ่าเคลียร์เดือมมากๆพี่น้องเอ้ยมีแต่รอ อ่าท่อมาบัดนี้เนาะท่อมาก็แม่นว่าเอาลง ก็แม่นจบติดตั้งเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าทางนี้ก็ทางนั้นก็ เดี๋ยวซื้อท่อกับโทรศัพท์มาก่อนได้บ่เสียงกับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับทางห้องน้ำนี่สิบ่เอา เอ่อใหญ่เบิดพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮ็ดใหญ่เบิดตามห้องนี่มันก็รู้สึกว่าห้องน้ำมันก็ใหญ่เกิน อ่ามีแต่ว่าสิเอาประมาณ จัก เอาความยาวซะเนาะพี่น้องเนาะเอาความยาว เอายาวนี่เอายาว แต่ว่าเราตัดตัวนี้ออกไปนะพี่น้องประมาณสองเมตรเนาะเออตอนนั้นก็ปล่อยไปเลยนะพี่น้อง เออ อ่ะเนาะยังว่ากันบัดนี้ เออมาเลย มาแต่ไสนะ
ไปเบิ่งน้ำหวาน
ฮะ
ไปเบิ่งน้ำหวาน
ไปเบิ่งน้ำหวาน มาเฮ็ดหยังน้ำหวาน
นำมาขาย
มาขาย ขายมื้ออื่นบ่
โดย
โอ้ เอาเอาโอเคสัพี่น้องเนาะการค้าการขายก็ดังเริ่มดี อย่าหยุดอย่าหย่อนเนาะ อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆอ่าขาด
คงสิหยุดแล้วแหละรถเริ่มติดบ่ได้
ฮะ เริ่มติดบ่ได้เลย โอ้ยคือยากแท้รถนี่เนาะ
บางเทื่อก็ติดได้บางเทื่อก็ติดบ่ได้
อืม เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ายากนำรถพาหนะนี่แหละใช่เนาะทางน้องโม อ่าดินบล็อกนี่เพิ่นมาช่วงประมาณจักโมงเนาะ เอาเจ้าบ่ได้อยู่นี่บ่
อยู่
แต่ว่าแต่ว่าเห็นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเวลามาเนาะ อืมเอาซะตามนั้นแหละซะพี่น้อง <laughs> เนาะเอาเป็นไม้เป็นหยังครบเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ อ่าอันดินนั่นนี่ก็เดี๋ยวเพิ่นศีรษะแถวพื้นนี่แหละพี่น้องเคลียร์ เคลียร์ให้สูงในจังน้อยแล้วจังเทพื้นขึ้นมาเนาะให้เรารับสูงในจังน้อย อ่า เอาเนาะไปขึ้นไปเทิงก่อนก่อนพี่น้อง อ๋อโถ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้ อ่าลูกติงไม้สี่แปดเด้นี่พี่น้องเนาะ อ่านี่แหละเลินขอบ งามพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วมาลงสีลงหยังถ้าว่ามีเวลาเนาะเอากระดาษทรายมาขัดอีกจักหน่อย อืม อืมต่ำอยู่เนาะเอาสบายดีเด้อเบิดสุขุทุกคนอีกรอบนึง
นี่
โอ้ เอาเอาสบายดีเด้อ อ่าเดือแต่ทางนี้เนาะพี่น้องเอ้ยระเบียงกับสิ อ่าเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบนี้ไปเบิดเลย แล้วก็คันว่าแนวมีโต๊ะมีหยังให้เรามานั่งนี่แหละนั่งชมวิวนี่
โยมันนั่งไล่อยู่
อืม โต๊ะมานั่งชมวิวอยู่นี่แหละเนาะ
แต่ว่านั่งเทิงเจ้าเจ็ด
อืม
มันมันมันอยากเอาต้นไม้นี่ เมาแล้วต้นไม้
งามงามเนาะแน่นหนา ทั้งทั้งนี้ก็สิประมาณชุดชำนี้บ่
เออคือกัน
อันมองขีดนี่บ่
หน่อยเงินดิ เม็ดหนึ่งนี่
อืม
ยังเหลืออยู่ แปดแปดสิบหก
อืม กว้างเติบอยู่ดอกเนาะ
มันก็เฮ็ดกันตัวนี้มันขึ้นที่
อืม
มัน
อืม
อยู่ ส่วนตัวนี้ขึ้นที่นี่หลักเสาสูง
อืม
ตัดไม้บาทนี่
ตักเสาโซ่ใส่ เสาโซ่ก็เอาไม้สิบแปดเส้นหนึ่งก็พอแล้วเนาะได้อยู่ดอก
เพราะว่าเขา เออพอเขาจะใช้ตัวเดียวนี่มันอยู่สั่นนี่มันสิบ่แน่นเขาขึ้นมาครบปีมันสิแน่น
อืม มัน ต้องเอาตัวนี้จับน้ำหนักอีกเนาะ
อืมจำนับตัวนี้
เผื่อมีบ่แน่ได้ถึงเทื่อมีคนมาหลอกมาอย่างโดดโอ้เซ อ่าคันนี้เฮามีตัวนี้ค้ำแน่นเลยเนาะ
บ่หลอกกับพลาดเด้
หกสิบหกสิบ
เออ
อืม
<laughs> กันไว้พี่น้องไอ้บ่ยอกซื่อๆเนาะเอาความแข็งแกร่งมาก่อนอ่าความมั่นคงอะไรเอาง่ายซะเดี๋ยวพุ่นก็ไล่มาพี่บัดนี้เนาะ อืม
หมอบ่ มา
ไปเนาะบัดนี้ป๊าด เอานี่แหละเนาะบ่แรงนี่ก็นอนอยู่นี่คันว่าฟันดีก็บอกนี่เด้อมื้ออื่นเด้อ อ่า
ตามตรงตรงรถตะเตี้ย
<laughs> โอ้เนาะ อ่า เอาเอาเนาะ อืม ไปชะเนาะค่อยคำลงแรงเลยมีแต่ว่าจังน้อยก็ให้เพิ่นพักผ่อนพากันอาบน้ำอาบใน มื้ออื่นกับพุ่นละไปแสดงความยินดีกับทางเพิ่นอ่าเอื้อจิตเนาะ อะไรจังว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ อ่าสิเฮ็ดจังใดก็จังว่ากันเดี๋ยวบ่เชียงก็สิซื้อแนวมามอบให้อีกพี่น้องเอ้ย
นี่เลยนะ
อ่า
นี่แท้กับจะตัดตัวนี้เด้อ
ในสิบแปดนี่บ่พอก็จังว่ากันเนาะเดี๋ยวซื้อมาใหม่อีกเฮ็ดจนแล้วจนทั่วพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ตัดเลยนะ
บ่เชียงสิเน้นต่อทางเทิงนี่ก่อนนะพี่น้องแล้วทางเทิงนี่ก็สบายใจดอกเนาะกับบันได
แต่ตัดหกสิบหกสิบไปแล้ว
อ่ากับประตูตัวนี้ประตูตัวนี้หน้าเท่าไหร่
เมตรหกสิบนะ
เมตรหกสิบนี่ทำกับหน้าเจ็ดสิบแล้วเนาะ
ใบหกสิบนี่ก็ใบแปดสิบ
แปดสิบบ่ เบอร์แม่นเนาะ
มาแปดสิบ
เออแม่นหกสิบเนาะเออใบละแปดสิบเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าเอาเดี๋ยวเบอร์อื่นบ่เชียงซื้อมา ติดตั้งใช้เลยพี่น้องเอ้ย ปิดกัน
เม็ดไป
ความสูงนี่เท่าไหร่
เมตรเก้าสิบห้าใช่ปะ
เมตรเก้าสิบหกเก้าสิบห้า
อืมเมตรเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าแล้วเนาะตามเกณฑ์คืออยู่ในห้างกันเก้าสิบห้าสองเมตรสุดท้ายก็เมตรเก้าสิบห้าพอดี
เก้าสิบห้าพอดี
อื
เก้าสิบห้าใบแปดสิบ
ม อืม เนาะเอาโอเคเด้อจ้ะเด้อเฮาไปก่อนได้สามมื้ออื่นแวะพบพ่อกันเด้อ เดี๋ยวเพราะว่าทางบุญเพิ่นสิขึ้นมาหาอยู่ อ่าเดี๋ยวสิค่ำก่อน
ยายายาเช่นหรือว่าจะนี่บ่ยาเช่นบ่
อืม
แบบเดียวกันปะ แบบเดียวกัน
เฮ็ดแบบเดียวกันนี่นี่จะได้
แบบเดียวกันตัวนี้เออเออ
เลย อ่าเฮ็ดแบบเดียวกันเลยไปซะเนาะลงก่อน อ๋อระวังเด้อบันไดเด้อคอยมาคอยไปได้คอยขึ้นได้ อุ๊บอุ๊บโอ้ย เออ เออ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยโคตรแดะนี่เนาะ เย็นจ่อยๆคือทางน้องกระมวลนี่ใครอีดอก เอามายังนะ โอ้ย เออเอาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบัดนี้ อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อืมอืม
และ และ
นี่แต่บ่อยาก
อืม อ่าเป็นนี่ได้น้ำคักอยู่บ่
โดย
พุ่งขี้จากบัดนี้เนาะ อ่าจับหมักจุกพอแล้วเคลียร์แถวนั้นเด้อแปลงเลยรถบัดนี้ อ่ามีน้ำมีในแหละสะดวกสบายอยู่โลกบัดนี้ อ่า ไปซะเนาะเดี๋ยวทางว่าบุญเพิ่นสิเข้ามาอันมีแต่ว่าบ่เสียง มื้ออื่นพุ่นแล้วน้องหมู่เด้อบัดนี้เด้อ อ่าเข้ามาใหม่มื้อนี้ สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันเบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี้เนาะ โอ้ ยังนี่คือมุดจื้อนี่
เออหมด
ปลาทู เอออ่ะเดี๋ยวเอาอุ่นไฟ เอาสบายดีพี่น้องก่อน อ่าเอาเอาเนาะและทางน้องกระมุนกับเจ้าเจ้าอยู่ อ่าไปเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าเอาเนาะ ขุดหลุมนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นมาสายแน่แล้วก็ทั้งระเบียงนี่นี่แหละเนาะ งามพี่น้องเอ้ยเบิดเท่านี้ สุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาเนาะมีแต่ว่าก็ตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นรอรุ่นรอชมเบิ่งน้ำกันอีกสำหรับทางบ้านน้องโม อ่าช่วงนี้ก็จะขอเป็นเคสน้องโมนี่แหละพี่น้องติดตามเคสแล้วก็ตามมากระทั่งอ่าเคสของทางสาวฝนก็สิแบบ อ่า บอกแบบนี้นะพี่น้องแค่ว่างาน อ่าสิแบบห่างๆเนาะทางเฮือนสาวฝนเพราะว่างบก็ต้องชะลอ แต่ตัวนี้นี่บ่เชิงต้องอัปเดตตลอดเพราะว่าเป็นหยังคือต้องอัปเดตตลอดคือว่าต้องซื้อเครื่องมาเสริมให้ตลอดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าสิไปทางอื่นก็ทางนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเน้นตัวนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้ยเอาลืมพี่น้องเอ้ยโอ้ย เอา เบิ่งอันน่ะ อันนี้ก่อนเสียพี่น้องเอ้ย อืม เอา ฮ้อนนี่เนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี อ่าบินเนาะพี่น้องเอ้ย บินชำระที่ผู้เสียงได้สร้างไปอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตนอันนี้ฮ้อน อ่าบินนี่ก็เบิดไป สี่ล้าน แปด แสนเนาะพี่น้องเนาะสี่ล้านกับแปดแสน อ่าบ่มีปลายสี่ล้านแปดแสน อ่าบ่เสียงได้สร้างมานี่ดินบล็อกจำนวน นี่แหละพี่น้องเนาะห้าร้อยก้อน ก้อนละสี่พันกีบ อืม เอา แล้วก็หินแห่คันละหนึ่งล้านหกแสนเนาะก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าท่อนี่ยังบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเนาะท่อนี่ยังบ่ทันได้มา กับฝาปิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเนาะสี่ล้าน แปดแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยรายละเอียด อ่าจังว่าเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอามีแต่ว่าบ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงเลยพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็บ่เสียงก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางอ่าพี่ลอยเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็ผมด้วย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางหมู่เสียงตลอดมานะพี่น้องเนาะ อ้าวอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเด้อ